สวัสดีครับ วันนี้ ได้มางานเกษียณอายุราชการครับ อยู่ที่โรงเรียนบ้านจรวยครับ นี่ เป็นโรงเรียนที่ผมเรียนตั้งแต่ อ่าปหนึ่งครับ ดูอาคาร อาคารเดิมเลย อันนี้เพื่อน เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
มากับเสี่ยตินครับ
เสียขวานเสียขวาน อันนี้ก็เป็นรุ่นพี่รุ่นพี่
ฝากด้วยนะครับ
แต่ก็เป็นเพื่อนกันนี่เลยครับ อยู่บ้านจรวย ทำงานอยู่ไหนวะ ฮะ
อะไรนะ
ทำงานอยู่ไหน
อยู่สมุทรปราการครับบางปูข้างได้ครับบางปูเนี่ย
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
โอ้
บางปูบางปู
บางปู จอดเทียบกับ ดี โฟร์ ดี หน่อย เสียขวาน คนนี้ อ่าชอบเครื่องเสียงครับ นี่รถเขาดิ แต่ก่อนแต่งเครื่องเสียงกระจุยกระจายเลย ทุกวันนี้มีครอบครัวมีลูกแล้วสวัสดีครับ เขาชื่ออะไรวะเนี่ย
แม็ก
ฮะ
แม็ก
แม็ก โอ้ย แม็กคันเร่งจมเหรอ
<laughs>
โอ้ย หน้าตาคล้ายกันอยู่เลยเฮ้ย <laughs> โอ้ สีอะไรเนี่ย โอ้ล็อกอีก ยะ โรยราแล้วโรยราแล้วเครื่องเสียง มีครอบครัวมีลูกแล้ว นี่ โอ้ ปกติ ปกติพวกนี้ เขาชอบเครื่องเสียงมากเลยครับ แต่งกระจุยกระจาย เดี๋ยวนี้ก็ มีลูกมีครอบครัวแล้ว พ่อลูกสามแล้ว ก็ตั้ง ตั้งใจทำงานครับ มิยาบิ มิยาบิ สีนี้โอ้ สุดฉาดจริงๆเลย สีบาดตามาก
แสบตากว่าคันนู้นอีกนะ
เดิมทั้งคัน
จะดันทำไม
เดิมจริงไหมเนี่ย มิยาบินี่อะไร
มิยาบิมิยาบิ ความสวยงามมิยาบิ
อืม เครื่องเดิมไหม
เดิมเดิม
บ่
ดีพอดีเครื่องเดิมแต่ว่าหัวฉีดวิโก้
อ๋อจิตวิโก้
หัวฉีดสามพัน เหยียบสนุก
เทอร์โบเปลี่ยนไหม
ไม่โบเดิม
โบเดิม
เปลี่ยนแต่หัวฉีดหัวฉีดวิโก้ กลับบ้านนอนแล้ว ใส่หัวฉีดวิโก้สามพัน ไปแล้วนะ
ทุกวันนี้
กลับบ้านไปนอนแล้ว
ทุกวันนี้เบาบางแล้ว
เบาบางแล้วเบาบางแล้วเครื่องเสียงขนาดเบาบางแล้วเนี่ย
เพราะว่ามีลูกมีลูกสามแล้ว
เออลูกสามเมีย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มโตก็เดี๋ยวจะต้องใช้เงิน
ใช่ใช่
อ่า
กำลังดีกำลังดี
ติดติดกันเลยเหรอ
ติดกันเลย
โอ้ จะได้รีบรีบใช้เนาะ
ได้ทันไทยได้ทันไทย
<laughs> นี่ครับลูกศิษย์ครับเรียนจบอยู่นี่ครับ โรงเรียนก็ยังอาคารเดิมๆอยู่
สีสีเป็นไงกับเสียตินโอเคไหมสีมันเข้ากันเปล่า
ไม่เหมือนเลย คนละเรื่องเลยดู อันนี้มันออกชมพูแบบ
ใช่
บานเย็นเลยใช่ไหม
ใช่
อ่า
ไอ้นั้นมันออกแดงนะ
ใช่ อันนี้เอาชมพูเหลือบแดงไง ชมพูเหลือบแดง แม่งนี่กี่บาทวะ
หมื่นสี่
หมื่นสี่
หมื่นสี่ห้าร้อยเฉพาะล้อเปล่านะ
อ๋อ
งานเม้งงานเม้งเม้งเอ่อชลบุรี
อืม
เอ็นไฟ เอ็นไฟเอเวส
อืม
ไม่ล้นไม่ล้นถ้าใส่ไทเกอร์ไม่ล้น
เอรถกูตัดใส่ใส่เงาเงาอย่างนี้น่าจะสวยเนาะ
ใช่ใช่
เนี่ย
เนี่ยล้อรถเซียตินเนี่ยใส่เงาเงาอ่ะโอเคเลย
เนาะ
มันจะสะอาดไง
ใช่อันนี้มันมืดเกิน
เนี่ยอย่างเงี้ยมันดุมันดุ
อืม มืดไป ดูอ่ะของถูกดูอ่ะ
ปกติ
<laughs> ดูของถูกครับ
สวยรถเซตินเนี่ยส่งสวยอยู่แล้วนี่แม่เกาดิแม่เกาโอเคสุดยอดแล้ว ไอ้สีสีจะออกแบบ ชมพูแดง
อืม
อันนี้มันจะออกบานเย็น
ใช่อันนี้ออกวันเย็น ถือว่ารักษารถได้ดีนะเนี่ย
ยี่สิบสองปียี่สิบสามปีเออประมาณเนี้ย
ยี่สิบสองปีแล้ว ทำเครื่องบ้างหรือยัง
มีเปลี่ยนฝาบน ฝาบนมันมันโก่งไงก็เลยต้องเปลี่ยนฝาบนไปก็ สูบเดิมแต่เปลี่ยนฝาบน แล้วก็เปลี่ยนหัวฉีด ทำวาล์วใหม่
สมัยก่อนเนี่ยทำเครื่องเสียงหมดเท่าไหร่
สองหมื่น
สองหมื่น
ประมาณสองหมื่นนี่คือดังแล้วสมัยก่อนนะ
เออ
ทุกวันนี้มันก็ประมาณสักสี่หมื่นห้าหมื่นอ่ะ ช่วงนั้น
ทุกวันนี้ทำต้องทำให้สุดเนาะ
ใช่ใช่
เป็นแสน แต่ก็ เปลืองค่าใช้จ่ายเนาะ
ใช่ใช่
เปลืองกับค่าใช้จ่ายครับตอนนี้มีครอบครัวแล้ว เก็บเงินดีกว่า
เก็บเงินดีกว่า <laughs> เอาแบบเบาๆใช่
อ่า เอาเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้ว อืม เพราะว่า ต้องมีภาระรับผิดชอบครับ ในครอบครัวใช้จ่าย
เอาเป็นแนวทางได้เป็นแนวทางได้ สำหรับคนที่แบบว่าอยากแต่งรถเก่าๆหรือว่าแบบอย่างเงี้ยอย่างเซตินเงี้ยก็ดีแม็กเก่าผมก็แบบ ไทเกอร์เก่าเนาะ
อ๋อดีครับ
เอฟ ซี เอฟ ซี
ว่าไงเสีย
ฮะ
สบายดีไหม
สบายดีครับ พี่สบายดีไหม
ครับสบายดี
ยังเหมือนเดิมเนาะ ยังไม่แก่เลยอ่ะแต่ผมงอกก่อนแล้ว
งอกแล้ว เป็นกรรมพันธุ์สามสิบห้างอกหมดเลย
โอเคขอบคุณมากเลยเสี่ยตินมารีวิวพี่เสือให้วันนี้
ไป
สุดยอดเลยเป็นเพื่อนกัน เอฟ
เฮ้ยเปิดดูเครื่องหน่อยดิดูเครื่องหน่อย เดี๋ยวความจริงๆจริงๆนี่สามารถซื้อรถใหม่ได้เลยแต่ผมถามเขาแล้วเขาบอกว่า ไม่ซื้อหรอกครับใช้แบบนี้ไปก่อน
เครื่องเดิมเครื่องเดิม
โอ้
ดีพอดีเครื่องเดิม
สามพันบ่
สองพันห้าสองพันสี่สองพันห้าแหละ
บ่
เดิมไง
โอ
เดิม้ทั้งคันจะดันทำไมก็แค่นั้นแหละ
อันนี้ก็เดิมบ่
เดิม
อืม
ใช่เป็นเทอร์โบเดิมไงเทอร์โบเดิม
อืม
เหยียบเหยียบสนุกเปลี่ยนแค่หัวฉีด
ดูเดิมดีเนาะ ตอนไหนจะซื้อรถใหม่วะ ตอนไหนจะซื้อรถใหม่
รอก่อนรอก่อนใจเย็นเราออกแนวคลาสสิกเสียตินยังไม่ซื้อรถใหม่เลยยังใส่ดีแม็กเก่าอยู่เลย
มีอยู่รถใหม่มีอยู่แต่ก็เก่าแล้ว
เออก็นั่นแหละ
<laughs>
รักรักรถเก่ารักรถเก่า ไฟโปรเจคเตอร์ด้วยไฟโปรเจคเตอร์
ถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้แต่มันยังไม่จำเป็นเนาะ
ใช่ใช่
อ่า
ไม่ออกเดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้แต่ว่าเรายังไม่จำเป็นไงเรา
อ่า
เรายังรักรถเก่าอยู่
คันนี้ก็ขี่ได้ก็ขี่ไป สบายไม่ต้องมีงวด สบายสบายครับ แล้วมันกลับตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวกลับกลับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ใช่วันกลับสมุทรปราการพรุ่งนี้
เดี๋ยวกลับกันนะ ไป
โอเค
ไปแล้ว
ขอบคุณมาก
ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่
ฝากเอฟ ซีเสียตินด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับ
เจอกันใหม่เจอกันใหม่ เดินทางไปส่งรถก่อน ไปร้อยเอ็ด
โอเค
อ่า เฮ้ย แก้ว แก้ว
โอ้ยแก้วขาดไม่ได้เลยเสียตินวันนี้แก้วขาดไม่ได้เลย
เออ <laughs>
โอเคขอบคุณมาก
ไปแล้วไปแล้ว โอเค
เดินทางปลอดภัยเพื่อน
อ่า
โอเค
เดี๋ยวเจอกันใหม่ วันนี้จะไปร้อยเอ็ดครับ ผมมาผมก็กินข้าวแล้วก็ แก้นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้กินเยอะอึ๊บเพราะว่าต้องเดินทางครับ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม ทางนี้ไปได้หรือเปล่าวะ